กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันยามแลงๆเด้อจ้ามื้อนี้กะป้าพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยมียายจื้นมาแต่สิทธิ์เบสพี่น้องจนนั่นแหละไปเศร้าเติบพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่จ่อยไปนำเอาเขาไปส่งให้กินอยู่พายพูนพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นสิทธิ์เบสน่ะได้หรือบ่ปลาเนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้องป้า โธ่พี่น้อง มีแต่ปลาเค็งพี่น้องเอ้ยปลาไม่ใช่จืนไปสิทธิ์เวทมึงดูปลาเค็งน่ะบ่ได้เป็นปลาเค็งเลี้ยงเด้อนี่เด้อปลาเค็งหวยปลาเค็งห่องปลาเค็งหน้าเด้อจ้าแต่ว่าอยู่ในพายเนาะร้อยเนาะ
โดย
แก้มบุ้มบ่ไปสอนแก้มบุ้มไปสิทธิ์กับเป็นไงจื้นฮะกะมา
ใช่แล้วก็ของคนนี้
เก็บกันในกระปูนะกระปูทะเลปูทะเลห่วย
ไม่ใช่
อืม อืมตัวใหญ่นี่ร้อยอยู่กระปูให้ปลาลูกเมืองดูเลยกระปูตัวใหญ่จังเลย
ใหญ่
อืมกระปูยังเนาะนี่เนาะอืมนะพี่น้องกระปูนั่นก็ได้ขากเนาะกระปูก็ตัวบักใหญ่หนึ่งสิลาบกินอย่างมันตายไปละบ่เลยนั่นใดว้ายจังสั้นก็เนาะเอาเลิกเลิกเลิกเอาปลาดูเลิกเอาปลาคังให้แก้มบุ้มเลือกเอาปลาคังปลาตายใส่กันซ้ำปลาเป็นใส่ทางดำน่ะตอนนี้กำลังอ่านจูดบังไฟผุพี่น้องจูดบังไฟผุตอนนี้กำลังจูดบังไฟผุนะฮะตอนนี้นะคะบึ้มบึ้มจะได้กวดอีกแล้วเปื่อนอีกแล้วตอนนี้น้องแก้มบุ้มเลือกเลือกปลาเอาตัวเป็นมาได้ร้อยเอาเขาอ่ะนะมาสาวสีอ่ะนะมาสิจับสันได้ไหมไอ้ห้อยมาสิไปใส่กับลาบเท่าอะไรห้อยพี่น้องเอ้ยแม่เนยงมกับน้องอเนยเมื่อนั้นอันนี้เขามามาโบเบิร์ดเออหนึ่งโบเบิร์ดอันนี้กะกระปูคายกระปูคายพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะกระปูคายงามมันก็คืออ้วนทะลอยโค้งมันนะ
โดยคือโหคน
อืม
ใจ
โค้งอ้วนเนาะ
โอ้
ก็ว่างันอ้วน
อ้วนใหญ่
อืม ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยถึนๆอยู่ป้าลมแห้งอะไร โอ้กอไผ่ก็โดดอยู่ ลมบุดบุดบุดอยู่ กำลังพายุลมตอนนี้ <laughs> พายุอันนะฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวเข้ามาอีกแล้ว สบายดีพี่น้องเฮาสิมาเลือกปลากับพี่น้องเอ้ย เห็นยังร้อยแล้วนะ เรามาเห็นยังพี่มานี่เห็นไหมได้เสียออกอีกเลยนี่กะ โอ้ย ลูกปลาเข็งมีแต่ตัวงาม ปลาเข็งเมียเจนไปสิดเบ็ด เมียไปเมียเจนไปสิดเบ็ดพากลับมาอันนี้ผักขะแยงหอมหอมพี่น้องเอ้ยผักขะแยงนา
ได้แต่ปลาเค็งไป ให้สินน้องเอง
มันก็มีปลาเข็งปีกายเนี่ยบ่ได้มีเนาะ
อืมไม่ปล่อยไม่เที่ยวอันเออน้องอันนี้ปล่อยปล่อยปลาเลี้ยง
อืม
ปล่อยปลาเลี้ยงปลาลาโตให้ชิมใจปลาเลี้ยง
พี่น้องเอ้ยปลาเข็งมันสดๆ อืม
เขาเบ็ดใหญ่ได้ได้ที่ปลาเลี้ยง
อืม ค้างไว้ตัวใดมันเป็น
กิน
บ่ได้ทำยายยองเนาะลอย เท่านี้พายเรามีไปจ้ะ
มันบอกกล้าลงไปเอาพาอะไรไม่เท่า
ฮะ เป็นหยัง อืมตัวบักมักลายเต๋อพี่น้องเอ้ยค้างไว้ มันเป็นเสร็จแล้วในไปต่อ พี่น้องตอนนี้กำลังขั่วข้าวขั่วพี่น้องเอ้ย กำลังขั่วข้าวขั่วเนาะเฮาสิลาบลาบกับปูลาบกับปูคาย เตาสงสัยไฟแห้งไป อ้าว โอ้ย หาการขั่วมาพริกแล้วเนาะก็เลย บ่ได้จับกล้องเพราะว่ามันแสบ มันมัน มันเผ็ดมันแสบ ก็นี่กำลังขั่วข้าวขั่วแล้วก็นึ่งข้าว กำลังขึ้นอาย ข้าวกะ ก็ไปเรื่อยๆพอแหละจนดำอิ่มพอแหละเฮาก็สิไปปั่นบัด เฮาบ่ตำเอา มันสะเวลาเฮา น้องตอนนี้น้องคำกำลังอุ อันนี้คือปลาแดกเนาะน้องคำอุใส่ จะเป็นปลาแดกเพอมือกล้องบ่บ่มีเด้อปะลุง อุปลาแดกใส่กับน้ำมันน้ำมันกระปูคายพี่น้อง กระปูคายเนาะกระปูคายนี่บ่ได้หากินง่ายๆนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันอยู่ลึก อยู่แบบหูลึกลึกเข้าไปหั้นนะพี่น้องเอ้ย เป็นศอกพอแหละเพื่อเฮาสิถึงเนาะ ก็คือน้ำมันกับปูตอนนี้เฮาอุเข้ากัน อุให้มันสุกแล้วก็เฮาก็จัง สิมาตำปูให้มันนั่นแล้วก็แล้วน้ำต้มนี่แหละเนาะน้ำที่น้ำมันไม่แหละ ก็จะได้ตำเข้ากัน น้องคำสิอุซะก่อน คำสิอุให้มันสุกเขียวให้มันสุกให้ไฟอ่อนๆเนาะ มันจากสิหอมพี่น้องเอ้ยหอมปลาแดก อืม จากสิหอมปลาแดกเข้ากัน ปูที่เราล้างเนาะพี่น้องล้างน้ำมันมันออกแล้วอันนี้ติดอยู่กับบ่หลาย ตัวนี้ก็สิเป็นกับปูนาอันนี้ไก่นี่ก็สิเป็นกับปูไข่ พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาลาบให้พ่อใหญ่จ่อยกินบ่หลายโตดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เพิ่นสิหามาได้เนาะอันนี้ก็แม่แก้มบุ๋มเอามาเอามาให้ สบายดีพี่น้องตอนนี้น้องข้างกำลังสิตำเด้อพี่น้องกำลังสิตำกับปูเนาะ เฮาก็ล้างวิธีเรียบร้อยแล้วปะลุงเอ้ย เฮาก็สิมาตำบัด มันแข็งเนาะมันแข็ง เฮาก็สิเอาตำเลยบัด มันจะมันแข็งกัน ลาบลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ลาบแต่หึง เฮาก็สิมา ตำตำให้มันแหลกๆปะลุงเฮาก็สิตำให้มันแหลกๆเนาะ เฮาสิตำให้มันแหลกๆแหละเฮาก็สิใส่เครื่องปรุง ต้มน้ำปลาแดกใส่แล้วก็ใส่เครื่องปรุง เฮ็ดแซ่บๆพี่น้อง มากินนำกันเด้อ เบิ่งปลาลุงเบิ่งใกล้ๆ อืมตอนนี้เรากำลังตำ ตอนนี้ก็ตำละเอียดแล้วพี่น้อง ตำแล้วตำเป็นที่ละเอียดเรียบร้อยแล้วเนาะ กะสิถาต้มต้มน้ำมันพี่น้องเอ้ย อันนี้คือน้องคำปิ้งปลา ปิ้งปลาแล้วก็สิเป็นอัน ก็คืออุ อูน้ำ อูน้ำมันปะปรู อูน้ำมันกระปู อันนี้ก็คือปิ้งปลา ปิ้งปลาพี่น้อง ยังทะละซุกกำลังปิ้ง <laughs> ก็คือปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็งนา ใกล้สิสุกแล้วแหละ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดียามแรงๆเด้อมากินข้าวแรงนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนสุหม่องสุบอนเด้อจ้า เมื่อนี่กะน้องคำเป็นคนลงมือเองแต่บ่ฮู้ว่าสิถึกใจแม่ติ๊กกับพ่อใหญ่จอยบอกว่าน้องคำบ่ได้รับกระแป้งมาแต่โดนแล้วเนาะรับกระปูมาแต่โดนแล้ว แต่สองสามปีขึ้นหลังพอแล้วพี่น้องเอ้ย พอแหละ ยังไล่สิเบิดแล้วเนาะ ยังบ่หลายโต แล้วก็สิเทน้ำมันลงเนาะบัด แต่ละคนเห็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละหม่องละบอนเห็ดก็บ่คือกันดอก แซ่บอยู่ที่คนปรุงว่าซั่น แซ่บอยู่ที่บอนคนปรุงเด้อว่าซั่นป้าลุงเอ้ย สิเป็นอะไรล่ะเนาะ ครั้งแรกที่น้องคำเห็ดป้าลุงเอ้ย ติดสากกระเบือบนเลย เฮาก็สิอันนั้นซะก่อนเพื่อเฮาก็สิมาอู้ใส่กันอีก อืมอร่อยว่ะ เอาคำกับขอโทษขออภัยทั้งสงทั้งเท่พี่น้องเอ้ย คำก็จะมาใส่พริกก่อน ใส่ลายบ่น้อพริกนี่เนาะ ใส่พริกป่นลงไป ใส่ข้าวคั่ว บ่ว่าจะถึกใจหรือบ่ ซูลกซูลก ใส่อิโนโมโตะ ยังบ่เผ็ด เผ็ดเผ็ดลายเดียวพอยังจ่อยสิกินเผ็ดบ่ได้ ใส่ข้าวคั่วลงอีกพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็สิเอา เอาหอมใส่เนาะบัดนี้เนาะ มันสิเป็นหอมต้นหอม หอมบัวแล้วก็หอมเสริมแล้วก็สิเป็นหอมเปรย์หรือว่าหอมสะระแหน่อะไรเนาะ แบบสิเลยเขาสิใส่ ตามสูตรของน้องข้ามอะไรเนาะ ก็ต้มน้ำปลาแดกใส่กับน้ำมันอะไรน้ำมันกระปูเด้อ แซ่บบ่แซ่บอย่าว่ากันปะลุง ปะลุงบ่ได้มากินน้ำเนาะแซ่บบ่แซ่บก็ได้ <laughs> อยู่ที่คนปรุงว่าซั่นแหละเนาะ อร่อยแน่นอนจ้าอยู่ที่คนปรุงก็อร่อยแน่นอนเสื้อแน่แล้ว อร่อยแน่ๆจ้ะ <laughs> มีมือกล้อง ลงมือเองเลย แซ่บๆน้ำกันเด้อปะลุงเด้อ ตอนนี้ก็สิตักใส่อันนี้ใส่ถ้วย เอาใหม่เอาใหม่ ยุงบ่กินนี่เนาะ อร่อยแล้ว พอแล้ว พ่อตีได้งั้นน่ะพ่อ ล้างถ้วยก็ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ป่นอันนี้ก็คือป่นกับปูค่ายพี่น้อง เขาเห็ดเป็นทีเรียบร้อยเลย แล้วแล้ว ค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อ เออ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย